ประเด็นที่ตำรวจเนี่ยครับไปสกัดจับรถมอเตอร์ไซค์แล้วปรากฏว่ารถล้มมาเนี่ยถามว่าตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าวิธีดูง่ายๆนะครับไม่ยากเลยก็ต้องหนึ่งมอเตอร์ไซค์คันนั้นเนี่ยเขารู้หรือเปล่าว่าตำรวจมาเจอนะครับมาพบแล้วก็มีการต้องการที่จะพูดคุยนะครับประเด็นที่สองเนี่ย เขาหนีหรือเปล่าไรเดอร์หนีหรือเปล่าก็ต้องดูง่ายๆคือผมต้องบอกว่าปกติเนี่ยเวลารถที่จะยูเทิร์นเนี่ยจะต้องใช้ความเร็วต่ำนะครับแล้วก็พอยูเทิร์นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีการปะกับตำรวจทีนี้ผมไม่รู้เนี่ยว่าไรเดอร์เนี่ยเขารู้หรือเปล่าว่ามีการปะกับตำรวจแล้วนะครับหลังจากที่ปะกับตำรวจแล้วเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูนะ รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนี่ยอาจจะต้องไปพิสูจน์โดยใช้ผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่ว่าที่ผมดูด้วยสายตาเนี่ยผมรู้สึกว่าความเร็วมันเพิ่มขึ้นทีนี้ก็ไม่รู้ว่าไรเดอร์เขาตกใจแล้วก็บิดคันเร่งหรือเปล่านะครับหรือว่าจงใจหนีหรือเปล่าแล้วก็รู้ว่าตำรวจเนี่ยมาพูดคุยหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นการที่จะบิดคันเร่งเพื่อจะหลบหนีอย่างเงี้ยนะครับมันก็น่าสนใจแล้วนะครับประเด็นก็มีเพิ่มเติมแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดหลบหนีเนี่ยตำรวจเขามีอำนาจตรวจค้นเลยนะเพราะว่าคุณจะมียาเสพติดหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่านะครับมีขโมยของใครมาหรือเปล่าเนี่ยนะครับมันก็น่าสนใจแล้วนะครับมันจะมีอำนาจที่จะตรวจค้นแล้วเพราะว่าถือว่ามีเหตุอันควรสงสัยนะครับก็สามารถที่จะตรวจค้นได้เลยนะครับ ทีเนี้ยถามว่าตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุไหมตำรวจกระโดดถีบไหมตำรวจใช้ไม้ตีไหมหรือว่าใช้ปืนมายิงไหมนะครับมันก็ไม่มีนะเขาก็ไปจับด้วยมือเปล่านะครับแล้วก็ตัวตำรวจเองก็ถึงกับล้มเองนะครับทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามีคดีขึ้นสู่ศาลขึ้นมาฟ้องร้องตำรวจว่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าผมต้องบอกนะว่าตำรวจเนี่ยหนึ่งเนี่ยเขาปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วนะครับเป็นการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย เพราะฉะนั้นไอการที่ไปสกัดไปจับตัวอะไรเขาเนี่ยมันไม่มันก็คงไม่ผิดหรอกนะฮะเพราะว่าเขาปฏิบัติหน้าที่เพียงแต่ว่ามันเกินกว่าเหตุหรือเปล่าตรงนี้นะครับมันก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้ปืนไม่ได้ใช้ไม้ตีไม่ได้ใช้กำลังอะไรมากมายก็แค่ไปจับตัวนะครับปรากฏว่า รถมันเร็วขึ้นแล้วก็มีการล้มขึ้นมาเนี่ยไอการล้มเนี่ยนะครับคือถ้าเขาหลบหนีเนี่ยก็อาจจะมองได้นะว่าไอ้ที่คุณล้มเนี่ยเพราะคุณบิดคันเร่งเองหรือเปล่ามันก็เลยล้มนะครับถ้าคุณหยุดคุยกับตำรวจดีๆเนี่ยมันไม่ล้มนะครับมันก็เป็นประเด็นที่ทางตำรวจเขาต่อสู้คดีได้แล้วคดีที่ทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับผมบอกนะว่าส่วนใหญ่ศาลยกฟ้องตำรวจทั้งนั้นนะครับส่วนใหญ่นะนอกจากจะเห็นว่าผิดจริงๆเนี่ยเขาถึงจะลงโทษแต่เคสเนี่ยนะครับ เขาก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตำรวจอะนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าศาลเนี่ยค่อนข้างเอ่อผมมองว่ามีโอกาสที่จะยกฟ้องตำรวจสูงนะครับก็ว่ากันไปนะอันนี้ความเห็นในทางกฎหมายนะครับถ้าเกิดว่าคดีขึ้นสู่ศาลเนี่ยเอ่อผมมองว่าน่าจะเป็นไปในลักษณะนั้นมากกว่าส่วนคนอื่นจะคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าทุกคนก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นในกรอบของกฎหมายครับ